เอาเห็นแม่ทำไงเห็นแม่ทำไง สวัสดีค่ะ จะเล่นไหม เล่นหรือไม่เล่น เล่นกระเป๋ามา ไปเล่นกับเพื่อนเลย
สร้างบ้านด้วย
มีการบ้านเดี๋ยวค่อยทำที่บ้านเนาะ ไปเล่นกับเพื่อนเลยไม่ต้องถอดรองเท้าหรอก ถอดไหม เอาถอดก็ได้เอาถอด นี่เพื่อนเรียกแล้ว โอ้ยเพื่อนขึ้นข้างบนแล้ว ไปเลย